เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ จังหวัดภูเก็ตขับเคลื่อนโครงการ Phuket Health Sandbox บริการสุขภาพรูปแบบใหม่ให้ประชาชนเข้าถึงการดูแลรักษาตรวจสุขภาพเชิงรุกในรูปแบบ digital healthcare มีระบบปรึกษาพบแพทย์ทางไกล การบันทึกข้อมูลสุขภาพผ่าน mobile application Phuket Smart Healthcare ที่สำคัญจัดตั้งอยู่ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ถือเป็นหน่วยบริการปฐมภูมิที่เข้าถึงพื้นที่ชุมชนได้เป็นอย่างดี สอดคล้องกับการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะ
ต้องยอมรับว่าเป็นแนวคิดขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่ต้องการยกระดับระบบสุขภาพไทย ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ทางสปสช.ได้ลงมาในพื้นที่เนี่ยว่าจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งก็คือการจ่ายบอกว่าถ้าเราดีไซน์ยังไงก็แต่ระบบการจ่ายไม่เอื้อเนี่ยมันไม่มีทางสำเร็จ เพราะฉะนั้นการดีไซน์เรื่องของเอาเทคโนโลยีดิจิทัลหรือเทคโนโลยีการจัดการสุขภาพยุคใหม่มาใช้เนี่ยมันเป็นตอบโจทย์ เราคิดว่าเราทำเล็กๆก่อนที่ภูเก็ตแล้วหาปัจจัยเอื้อต่างๆจากหน่วยไม่ว่าจะเป็นสปสช.ภาคเอกชนหรือภาครัฐโดยอบจ.เนี่ยเข้ามาออกแบบร่วมกัน มันก็จะกลายเป็นโอกาสที่เป็นไปได้
ส่วนใหญ่ก็จะมาด้วยแบบเช็คสุขภาพมวลสุขภาพปกติค่ะทุก3 เดือน เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านสะดวก ตอนนี้เขาเปลี่ยนเทคโนโลยีใหม่หมดรู้สึกว่ามาถึงก็รอคิวไม่นาน แล้วก็อุปกรณ์ก็ดูไฮเทคขึ้นกว่าเดิมเยอะ โทรหาหมอออนไลน์ได้ หมอก็ให้คำแนะนำเหมือนเราไปโรงพยาบาลเจอกับหมอเองเลย
โมเดลที่เรามาดูตัวนี้ที่ภูเก็ตเนี่ยเป็นการมาดูสิ่งที่เรียกว่า Smart City ในส่วนของระบบสาธารณสุข ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นรูปแบบที่สามารถไปใช้ในส่วนอื่นๆของประเทศไทยได้นะครับ โดยเฉพาะที่เรามาดูเนี่ยมีบริการที่เรียกว่า Telemedicine ที่ผู้ป่วยสามารถมาตั้งแต่คัดกรองให้การรักษาผ่านระบบทางไกล ซึ่งที่เรามาดูตรงนี้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ย ในอนาคตทางอบจ.ก็มีแผนที่จะขยายไปที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าชายหาดเพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการให้กับพี่น้องประชาชนครับจะเห็นว่าทุกครั้งทุกกระบวนการเนี่ยจะมีการเสียบบัตรประชาชนเข้าไปจะอยู่ในตามคอนเซปต์หรือว่าแนวนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ เรามีประวัติผู้ป่วยเชื่อมกัน เราสามารถให้พี่น้องประชาชนจากที่ไหนหรืออยู่ตรงไหนก็สามารถมาใช้บริการได้
ด้านการรักษาผู้ป่วยมะเร็งพบว่าภาคใต้ฝั่งอันดามันยังไม่มีหน่วยบริการรังสีรักษาทำให้ผู้ป่วยต้องไปรอคิวการฉายรังสียังหน่วยบริการในพื้นที่อื่นๆส่งผลเสียต่อการรักษาโรคและมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นจึงมีการจัดตั้งศูนย์มะเร็งภูเก็ตโดยโรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์ให้บริการรังสีรักษาโดยเปิดรับผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองให้ผู้ป่วยสามารถรักษาข้ามเขตข้ามจังหวัดได้โดยไม่ต้องใช้ใบส่งตัวช่วยให้เข้าถึงการรักษาที่มีคุณภาพมาตรฐานเพิ่มโอกาสการหายขาดและกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ
ปกติแล้วหลายคนจะเข้าใจว่าการฉายรังสีรักษาฉายครั้งเดียวเสร็จไหมไม่ใช่ จริงๆคนไข้คนหนึ่งต้องมาฉายรังสีรักษาต้องฉายรังสีต่อเนื่องเป็น 20 วันหรือว่า 35 วัน ในกระบวนการการทั้งหมดเนี่ยเราจะสามารถดูแลได้ประมาณ 20 รายต่อเดือน ซึ่งจริงๆแล้ว capacity เราสามารถเพิ่มได้ถึง 40 รายต่อเดือนตามความต้องการมีความตั้งใจดีครับที่ยังไงก็อยากให้คนในพื้นที่ของเราครับได้รับการบริการรังสีรักษาได้ครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวย สวัสดีค่ะ